How to ดวงดี by กูรูมี่ในวันนี้นะครับ วันนี้เสนอเรื่อง อานิสงส์และก็สิ่งที่จะได้รับในการถวายผ้าอาบน้ำฝน จะช่วยทำให้คุณดวงดีได้อย่างไร อันหนึ่งในสมัยพุทธกาลเนี่ยพุทธองค์ได้บัญญัติไว้ว่า เอ่อ เมื่อถึงฤดูฝนในช่วงสามเดือนเนี่ยเข้าพรรษาพระภิกษุสงฆ์สมัยพุทธกาลเนี่ยท่านไม่ได้มี เอ่อ การมีผ้า ไม่ได้เรียกว่ามีผ้าไว้ใช้สำหรับอาบน้ำฝน พระสงฆ์ก็จะแก้ผ้าเปลือยนะครับ ออกไปเล่นน้ำฝนกลางสายฝนกันเต็มเลย ทำให้ บรรดาพุทธศาสนิกชนในประเทศอินเดียได้เห็นพระสงฆ์ก็เลยนำความไปกราบพระพุทธเจ้าว่าทำไมเห็นพระแก้ผ้า หรือเป็นอลัชชีหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับ พุทธองค์ก็เลย เอ่อ ตกใจแล้วก็ท่านก็เลยได้บัญญัติไว้ว่า เอ่อ ให้มีผ้าอาบน้ำฝนในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาให้กับพระภิกษุสงฆ์ไว้ใช้ผ้าอาบนะครับ แล้วก็พระสงฆ์จะต้องงดการไปจำนำพรรษาที่อื่นเนี่ยตลอดสามเดือนนะครับ จะต้องอยู่ในอารามที่ตนเองได้นะครับ เอ่อ สมาทานการเข้าพรรษานะครับ อานิสงส์การถวายผ้าอาบน้ำฝนเนี่ย วันนี้อาจารย์เอมี่ก็ได้นำมานะครับ ส่วนมากก็จะถวายแบบนี้นะครับ เป็นชุดเลย หนึ่งผืนก็ได้ สองผืนก็ได้ สามผืนก็ได้ แต่จริงๆอยากให้ถวายนะ อย่างน้อยสามผืน มันหมายถึงสวรรค์มนุษย์บาดาล เพราะวันที่พระองค์ออกจากพรรษาท่านก็เสด็จลงมาจากเทวโลก แล้วก็มายังโลกมนุษย์ แล้วก็ทำพระพุทธองค์ก็แสดงนะครับ ปาฏิหาริย์ทำให้เห็นถึงนรกภูมิ วันนั้นเขาถึงเรียกว่าวันพระเจ้าเปิดโลก เพราะฉะนั้นถวายสามผืนเอาไว้สามเดือนนะครับ เป็นไตรมาสพระรัตนตรัยด้วยนะครับ อาจารย์มีก็แนะนำให้ถวายสามผืนนะครับ ต่อการทำบุญหนึ่งครั้งนะครับ ในช่วงเข้าพรรษา แล้วก็สามารถถวายได้ตลอดพรรษา อันนี้ก็รวมถึงนะครับ เทียนกับธูปที่เคยบอกในคลิปที่แล้วว่า เอ่อ ไม่จำเป็นต้องถวายในช่วงเข้าพรรษา แบบว่าวัน วันเข้าพรรษาเลย หรือว่าวันอาสาฬหะ คุณสามารถถวายธูปกับเทียนได้ตลอดพรรษาสามเดือนนี้วันไหนก็ได้ ขอให้ก่อนออกพรรษาอย่าลืมนะครับ มันจะได้อานิสงส์แรงมากๆนะครับ แล้วก็อานิสงส์ที่ทำให้คุณดวงดีในการถวายผ้าอาบน้ำฝนเนี่ย ข้อแรกสุดเลย ผ้ากาสาวพักผ้าเหลืองเนี่ยจะเป็นเกราะคุ้มครองนะครับ ตามความเชื่อของชาวพุทธศาสนิกชน ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยนานานะครับ ข้อที่สอง คุณสายอวิชชาการทั้งหลายที่จะมาเบียดเบียนบีทาเราเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ ข้อที่สาม คุณจะได้รับความชุ่มชื่นแห่งชีวิต แล้วก็ได้รับความอบอุ่นจากครอบครัวและก็คนรักนะครับ คืออยากจะบอกว่าอานิสงส์มีเยอะมากนะ มันสาธยายนี่ไม่หมดสำหรับการถวายผ้าอาบน้ำฝน แล้วก็ข้อที่อาจจะทำให้เป็นแปลกพิสดารนิดนึง จะทำให้เราเนี่ยไม่โดนเรื่องเสียดสีใส่ร้ายป้ายสีหรือการติฉินนินทาจากผู้ใด ใครเขาว่าร้ายเรามาเนี่ยมันจะสะท้อนกลับหมด ด้วยอานิสงส์ที่เราถวายผ้าอาบน้ำฝนนะครับ เรื่องร้อนๆก็จะกลายเป็นเย็นลงนะครับ แล้วก็ดับไป นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการถวาย ผ้าอาบน้ำฝนในช่วงเข้าพรรษาเนี่ย มันทำให้คุณดวงดีได้แน่นอน ลองไปทำดูนะครับ ผืนหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงเนาะ ก็ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ บาทก็แล้วแต่ ตามร้านที่เขาจะกำหนดนะครับ แต่ขอให้ใช้สักสามผืนนะครับ จะดีมากนะครับ มันจะแทนพระไตรรัตน์ด้วย แล้วก็แทนถึง สาม เดือนนะครับนะในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ คุณจะไม่พลาดการติดตามจากเรานะครับ กูรูมี่ Channel นะครับ เรื่องกิน เรื่องเที่ยว สายมู สายบุญมีครบจบที่เราครับ